ถือว่าเซอร์ไพรส์ เมื่อเพจดัง ปล่อยภาพหลุดหมอลำแพรวพราว อัพหน้าใหม่ เหมือนเด็กวัยรุ่น สวัสดีครับ สวัสดีครับ เอฟ ซี โตเกียวมิวสิก เอฟ ซี พยาบาลฟินแลนด์และก็ เอฟ ซี หมอลำทั่วโลกนะครับ จากการที่ได้ไปติดตามข้อมูลข่าวสารตามแพลตฟอร์มต่างๆครับ เพื่อที่จะนำมาเล่าข่าวให้ เอฟ ซี ได้รับชมรับฟัง และก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นกันเข้ามาครับ เป็นที่ฮือฮาในโลกโซเชียลนะครับ หลังจากมีเพจดังนะครับ อย่างเพจอีเซียมนะครับ ได้มีการปล่อยภาพหลุด หลังจากที่หมอลำแพรวพราวได้ไป ศัลยกรรมหน้าใหม่อัพหน้าเด็กลงกว่าเดิม เมืองแล้วครับ เด็กหน่อยลงอีหลีครับ สวยกว่าเดิม เป็นวัยรุ่นยิ่งกว่าเดิม สร้างความฮือฮาให้แก่ เอฟ ซี หมอลำสาวแพรวพราวกันอย่างมากมาย หลายคนเข้าไปแสดงความคิดเห็นครับ เด็กลงจริงๆ น่ารักขึ้นกว่าเดิม นะครับ ยังว่าล่ะครับคนเฮาการเป็นศิลปินมันต้องไม่หยุดอยู่กับที่ครับ หลายคนเพิ่นกลับไป เติมแต่งเพิ่นกลับไปเสริม ไปปรับปรุงให้มันดีขึ้นแล้วครับ เอาง่ายๆครับ แนวมันเป็นเครื่องทำมาหากินของเพิ่นนั่นก็คือหน้าตาล่ะครับ แตกต่างจากรูปลักษณ์ภาพลักษณ์เดิมๆนะครับ หลังจากเพิ่นไปเฮ็ดมาใหม่แล้วนะครับทำให้หน้าอ่อนกว่าเดิม ย้อนยุคเป็นเด็กวัยรุ่นเป็นสาวอีกครั้งหนึ่งนะครับ แม้เพิ่นสิอายุเลยนะครับ แต่เลขสี่แล้ว แต่ว่าความสวย การมีเสน่ห์ของเพิ่นไปเฮ็ดหน้าใหม่มากกะ อย่างว่าล่ะครับ สวยงามนะครับ เป็นที่ฮือฮาเป็นที่จับตามองนะครับ หลากหลายกระแสล่ะครับ ก็ชื่นชมในสิ่งที่เพิ่นไปพัฒนาไปปรับปรุง สิ่งที่มันด้อยนะครับ แก้ไขให้มันดีขึ้นในอิริยาบถที่นะครับ อีกบ่กี่เดือนแล้วนะครับ อีกบ่กี่มื้อนะครับ หมอลำหลายคณะก็จะเปิดทำการแสดง เปิดฤดูกาลอย่างเป็นทางการ สิ่งที่สามารถนะครับจะปรับปรุงหรือแก้ไขหรือจะพัฒนาให้มันดีขึ้น ศิลปินสุผู้สุคนก็ต้องเฮ็ดนะครับ ก็ต้องพยายามทำตัวเองให้สวยให้เด่น นะครับ เป็นที่นะครับจับตามองและก็เป็นที่ สนใจของพ่อเจ้าภาพแม่เจ้าภาพ รวมถึงผู้จัดต่างๆนะครับ ที่จะว่าจ้างการจ้างงานนะครับ กับพัฒนากันไปแต่ละคนแต่ละสไตล์นะครับ เอฟ ซี ครับนะครับ เมื่อเพิ่นบ่อยู่อยู่กับที่กับบ่แปลกนะครับ ที่เพิ่นจะพัฒนาตัวเองให้มันดีขึ้นนะครับ ตามศักยภาพตามสไตล์ของเพิ่นล่ะครับนะครับ สิ่งที่มันปรากฏขึ้นมันไม่ใช่เรื่องแปลกครับ มันเป็น โลกของวงการบันเทิงแหละครับ เอฟ ซี ครับมันต้องมีการพัฒนามันต้องมีการเพิ่มเสริมเติมแต่ง นะครับเพื่อที่จะให้ภาพลักษณ์เพื่อที่ให้องค์ประกอบของตัวเองได้ดีขึ้นดูขึ้น ดีขึ้นสวยขึ้นพัฒนาปรับปรุงอย่างที่ผมบอกข้างต้นแหละครับ บอกเลยครับข่าวข่าวความเคลื่อนไหวของหมอลำสาวแพรวพราวมันก็เป็นทีจับตามองมันก็เป็นประเด็นทุกความเคลื่อนไหวของเพิ่นแหละครับเก็ตเล็กเก็ตน้อยสิ่งที่เพิ่นพัฒนาขึ้น เอฟ ซี ก็เห็นนะครับเปรียบเทียบกันเมืองครับภาพเก่ากับภาพใหม่หลังจากเพิ่นไป นะครับเพิ่มเติมเสริมแต่งมาแล้วสวยขึ้นเป็นเด็กขึ้น ตามยุคตามสมัยตามสไตล์ของนะครับศิลปินต่างๆที่เพิ่นสามารถที่จะไปนะครับปรับปรุงแก้ไข เรื่องเค้าโครงรูปร่างหน้าตา นะครับว่าแต่มีเงินเฮ็ดได้เบิดล่ะครับ เอฟ ซี ครับแต่สิ่งสำคัญอย่างที่ผมบอกข้างต้นครับมันเป็นเครื่องมืออีกเครื่องมือหนึ่งนั่นก็คือหน้าตาในการที่จะทำมาหากิน นะครับในการแสดงบนเวทีนะครับภาพลักษณ์ความสวยงามมันเป็นสิ่งสำคัญในเมื่อเพิ่นพัฒนาแล้วเพิ่นแก้ปรับปรุงแก้ไขในสิ่งที่เพิ่นจะเฮ็ดให้มันดีขึ้นอัพหน้าเด็กนะครับเป็นสิ่งที่เพิ่นพัฒนาแล้วฉะนั้นแล้วผมก็ได้นำขยายข่าวผมก็นำมา จากเพจต่างๆที่เพิ่นได้มีการนำเสนอแหละครับมาเว้าข่าวในสไตล์ของช่องของผมให้ เอฟ ซี ช่องผมได้เห็นได้ฟังและก็ร่วมกันแสดงความคิดเห็นนะครับ ด้วยความสุจริตนะครับบ่พาดพิงให้ผู้ใดเสียหายนะครับไม่เอ่ยชื่อไม่ระบุชื่อนะครับเฮาก็นำเสนอทุกว่าทุกด้านทุกมุมทุกสไตล์มาให้ เอฟ ซี ได้เห็นกันแบบนี้นะครับสำหรับคลิปนี้ก็นำเสนอประมาณนี้แหละครับผิดพลาดประการใดก็ขอตรวจขออภัยแนะนำกันเข้ามาตักเตือนกันเข้ามาครับคือเก่าคือเดิมครับชื่นชอบคอนเทนต์ผมมักสไตล์คอนเทนต์ผมฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้นะครับสำหรับคลิปนี้อำลาพาจากพ้อกันคลิปหน้าครับสวัสดีครับ